สวัสดีครับพี่น้องวันนี้คนภูคำ พามา ตกปลาพี่น้องนี่แหละไม้ก็ได้เป็นไม้ สาธารณะไม้ธรรมชาติพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิมีตัวบ่มื้อนี้ <laughs> หมู่เพิ่นมาก็ว่าหมานจะได้แหละพวกปลาอย่างกับปลานวลจันทร์นะปลานิ่นปลานวลจันทร์มารอเบิ่งพี่น้องสิพ่อน้ำเพิ่นบ่มื้อนี้ฮะ แตงเบ็ดพี่น้อง เบ็ดกับหมากใหญ่เด้อ นี่จังสิยักใหม่ ตีไปก่อน เดี๋ยวจะสิเปลี่ยนสุดใหม่ลง
วนสวงมาบ่ซั่น
ก็ว่านะคันบ่ได้ตัด
จำบ่เกิดเด้อ มาเลี้ยงมันลง
มาแล้วพี่น้องแต้มที่สองแต้มที่สอง แต้ม มาพี่น้องตอนนี้ก็ เอาแต่มีสองแต้มเท่านั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวกับเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องจังสี จังใดน่าจะมีการซ้ำมืออื่นพี่น้อง นะเพราะว่าปลาตอนนี้เฮามาแบบบ่ได้มาหมายไว้ไหมพี่น้องบ่ได้มา โบมเหยื่อไว้เฮามาแบบมาเปิดหมายเลยพี่น้อง มาอีกหนึ่งแต้ม <coughs> มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆพี่น้อง นวลจันทร์ใส่ลาบพอดีลาบพอดีลาบ อันนี้พี่น้อง ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ ดังมัน เอาเก็บปลาปวด เนี่ยมันนั่งยิงมือน่ะบอนแต่อยู่หั่นล่ะ มันบ่เห็น เอาล่ะพี่น้อง <coughs> มันรุ่นเบิ่งพี่น้องมันสิ เป็นหยังบาทนี่ รุ่นให้ได้นวลจันทร์เด้อพี่น้องเอ้ย มันน่ะพ่อโมอยู่ เอาใส่ทอดพี่น้องใส่ทอด ใส่ทอดใส่ทอด
อยู่ละล่ะ อายุอยู่
ได้เล่นหัวเนาะ
แรงเด้ตัวน้อย
เอาพี่น้อง กะสิเมื่อละบาทนี่บ่คือแล้วเบิดหมายซ้ำนี่ละเดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่เฮือนนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลงานพี่น้องบาทนี่ นี่แหละพี่น้องผลงานมื้อนี้ ได้ปลานวลจันทร์2แต้ม <coughs> นะ2แต้มนี่ก็ลาบปานใดพี่น้อง แล้วก็ปลานิลมา ปลานิล7แต้มพี่น้อง7แต้มไม่น้อย เอาถ่ายกินแรงน้ำกันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวปลาอันนี้แหละเฮ็ดกินแรง ว่าสิเฮ็ดลาบปลานวลจันทร์กับสิทอดปลานิลกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง มาถ่ายกินแรงน้ำกัน เอาพี่น้องบ้านนี่ อันนี้สิลาบปลานวลจันทร์นะพี่น้องนะเฮา คั่วเรียบร้อยหนังบ่ออกนะพี่น้องนะเพราะว่าสิลาบสุก สิลาบแบบผัดพี่น้อง ปลานวลจันทร์แต่สิลาบแบบผัด หากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ส่วนปลานิลน่ะเป็นทอดพี่น้องทอดกรอบทอดเบิดตัว ปลาพวกนี้ก้างหลายเฮาต้องซอยทีๆซะก่อนจังสับเด้อพี่น้องนะ สับเลยพี่น้องบัด ในการแล้วพี่น้อง มาเนี่ยเขาก็จะเอาเนื้อปลาไปผัดพี่น้องเอาเนื้อปลาที่เขาสับแล้วไปผัดนี่กระเทียม เจียวกระเทียมเหลืองๆเลยจังเอาลงผัดพี่น้อง ผัดเลยพี่น้องมาเนี่ย เจียวไปเรื่อยๆพี่น้องจนมันเหลืองงามละเหลืองกรอบๆจังหน่อย อย่ามันใหม่นะพี่น้องว่าแซ่บ จัดการเอา ปลาลงเลยบ่าเนี่ย เอาแค่สุกแล้วพี่น้อง เนื้อปลาเนี่ยเขาเอาแค่สุก เอาเรียบร้อยพี่น้องในการแล้ว เทลงไปเลย โอ้ยปลานวลจันทร์สองตัวพี่น้องได้หลาย รอให้เย็นอย่างเดียวพี่น้องบ้านเนี่ย นี่อีกเมนูพี่น้อง ปลานิลนะครับเฮากับบั้งละบั้งละ บั้งทอดเลยพี่น้องทอดเป็นโตเลยนี่ ทอดกรอบๆนี่โอ้แซ่บคักอันนี้ก็หัวปลา ก็ กระดูกปลานวลจันทร์ ทอดพี่น้องทอดทอดมาเนี่ย ปิดไว้พี่น้องมันฟง เอาเกลือใส่แต่กระทะจักหน่อยพี่น้องค่อยใส่น้ำมันไหมมันจะบ่ติดกระทะ มาเปิดเบิ้งพี่น้อง โอ้โหทอด กะว่าให้กรอบไปเลยเด้อพี่น้องเฮาจังปีนนะคันเฮาปีนเดี๋ยวนี้มันสิเละนะ มาบาดนี้ปรุงลาบก็เครื่องลาบธรรมดาแหละพี่น้อง เครื่องลาบธรรมดาเฮานี่แหละ กอดหมูเลยอันนี้ลืมบ่ได้เนี่ย
ผงนัวลงไป ข้าวคั่วลงไป
ตามด้วยพริก ขั่วละ อันนี้ก็ข้าวคั่ว ก็ไม่ไหม้หอม เนี่ย ปลาจังน้อยเฝ้าเส้นไหล นี่ขาดปลาไหลเนี่ยหมกนาว คนลงไปบาด มาฟังเสียงเคาะหลวด
เรื่องไปให้มาก็ได้
เนี่ย สุดท้ายโพะเลยขนมบาน อยู่ แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงเคาะหลวด หน้าตาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ยคักบาทนี่ พี่น้อง นี่แนวกินมื้อนี้ ลาบปลา
น้องใช้น้ำมันค่ะ
สูตรผัดกับทอดปลานิลน้อยกรอบๆพี่น้องผักกับนี่แหละมักทั่วแหล่ นี่ขาดบ่ได้ได้ยามนี่ของดีของแซ่บผักกระเดา กินกับหยังก็แซ่บเพราะว่า
พริกคือบ่เผ็ดปานใด
ยิบหน่อยๆนึง ตำบักหุ่ง
เอามาตำบักหุ่งก็มี
ปานนั้นว่าบักพริกบ่เผ็ด
เอ้ยใจแล้วคักๆพี่น้องเอ้ยบาทนี่
นับมาอีกก็ได้คำเจ้านั่งได้
มามามา
ว่าสารเป่ามานะครับ
โต๊ะเปื่อนเด้
โอ้ ผักกระคัก
ไปสั่งเลย
ผักกระเดาผักกระเดา กินกับหยังกระแซ่บว่าแตะลวก
ไปสั่งไปสั่ง โอ้ยยากับบ่ได้บอกเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นกินมาเนาะคุณนาย
บ่
มา
ใส่ถุงไว้
ครับ น้ำมันก็จะหนัง โอ้แม่นบ่ โอ้กระเพาะเลยฮะ
เยอะ มันขึ้นมาก
ยังน้ำปลาบ่
หนังวัว ถอดแล้วเบิ่ง
โอ้อันนั้นก็มักหน่อยแล้วก็สิเป็นตะกินบ่
เนาะ
เนี่ยอันนั้นเจ้า เขาเลยบ่ปลื้ม เขาเลยบ่ปลื้ม
มาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
แล้วเบิดมื้อกินข้าว
หมอแซ่บ
มื้อเขาก็ได้กินข้าวติ
มันบ่อยาก
เป็นจังไดเราเอาไปพุ่นได้ล่ะบักเทื่อนะ
เอาบ่นี่
มีแต่แนวแซ่บๆเลย
จั่งใด จั่งใดซะมาคิดอยากอันนี้
มันบ่เที่ยง
กินในห้องดู ว่าดีครับ
แซ่บเนาะปลานิ่นไหม ปลานิ่นน้อยบ่
มื้อไปแก้มืออีก
พักกระเดามื้ออื่นเช้าเสือไปตาก
เอาไปสามหลังสู้มา สู้ไปสามหลัง
กุ้งบ่
ถ้ามันอยากต้องพากันออกไปมันอยาก ตอนเที่ยง
อืม มันโทษมุกหน่อยนอนกินเลย
ที่บ้านก็จะกินละก้อยกุ้ง
ก็จะนอนก็ดี
ใส่แบ่งไว้แล้วบ่
ถ้ากิน กัน มาขึ้นมานั่ง
แบ่งไว้ให้แม่แล้วบ่ นี่บ่
นั่งมา
แบ่งได้บ่
อืม
เก้าอี้ก็เอามานั่งอยู่แล้ว
ชุดหน่อยๆน้ำยังแซ่บ
แหนม
นั่งหันเลย
เอาจานมาลงนมให้
อืม
มันก็กระเทือน
ไปเลยฮะ กินเบิ้ลมือแล้วนะ
ได้
แย่ได้เปลืองหอแย่เสียงของมันหอแต่มันเย็น ไปซอยตากไว้บนเอ็น อืม
ห้องไปหัวรถดี
ตามไหนไปเสร็จ
นี่เราเฮ็ดอยู่ เอาบ่
โอ้ยบ่
โอ้
บ่
ไม่ใช่หรอก
โอ้โห
ถังเว้ย
สาม
ไม่ใช่
มันผ่านหรอก
มันแสบอยู่
ถังมันผ่าน โอ้คักอยู่พี่น้อง เบิดมือบ่ได้กินข้าวมันบ่อยากนะกินหมากไม้กินกล้วยกินหมากแอปเปิ้ลแล้วก็แล้ว มาใส่คาบเดียวโอ้ยคักอยู่ลองมาเด้อสูตรนี้นะ ลาบแบบผัดเด้อพี่น้องนะคือเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะเอา อิ่มแล้วก็สิไปได้บาทนี่ก็ขอบคุณทุก อันการรับชมด้วยพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องขอบคุณหลายครับ